สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์บุญกวี พาชมรถเกี่ยวกันหน่อย อยู่กับเจ้าคูโบต้า DC เจ็ดสิบ G Plus น่าจะใช่นะ ถ้าดูไม่ผิด สอดเสน่ห์ป่ะ
โอ้ยแกดาวตะเรกี้
ฮิกันวีเนาะโอ้ย
จากนั้นก็เป็นตัวครับไหม
เออ
เป็นนะประกันเหรอ
หิบืนดอก
เอ๋ฮิปืนนั่นเนี่ย
หิบืนหิบืน พันษาเดิงหิทันเตอร์โอ้
โอ้ยแล้วเออ
เนี่ยเนาะแซงเจาะเนี่ยนี่เจาะแก่
ไปซักสั่งดูก่อน
อ๋อจังสะไงแซงเจ้า
กระดาษ
อ่าใช่ด้วยครับ DC 70 G Plus นะครับ คันนี้น่าจะ เอ่อเกียวเดิมเสริมเกียวดันนะครับ ปากคอเลด คอสปริงนะครับ พี่แกทำเองอะ นาก็มีน้ำหน่อย น่าจะมาขึ้นตรง ผมยืนนี่แหละมั้ง คิดว่า นี่ก็ฟางนานาลุงลุงเขามา เก็บไว้นะครับหอบไว้ ลื่นลื่นลื่น ฟังเสียงเครื่องนิ่มดีนะครับเหมือนจะ แต่งตู้ด้วยนะมั้ง เสียงนิ่มดี เสร็จเรียบร้อยครับ หนึ่งบิ่ง น่าจะขึ้นตรงนี้แหละมั้ง ปีนเลย รุ่นนี้คันนาไม่ต้องขุด ไปแล้วครับแบบนิ่มๆโอ้โอ้โอ้เหิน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  โยกก่อนครับโยกก่อนโยกก่อน มันเป็นแท็กยางก็ธรรมดา เออออนแซงนืดโอ้ มาที่กันหวีเนาะโอ้
เป็นวิ่งแล้ว
ที่กันหวีก็ว่ายังขี่รถเหรอ
อันเยอะหมดเลย
เออโอ้จริงจีมึงโก เจทุละ ช่วงนี้ ก็ มีงานเกี่ยวน้อยนะครับช่วงนี้กขสิบห้าน้อยครับ แถวบ้านส่วนมากเขาเน้นฟาง ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่กันนะครับกขสิบห้า เหมือนลมๆนะ น้ำก็เยอะนะครับ น้ำ โอ้ไม้กันสั่นก็ไม่ได้เอามานะครับเดิน ในคันนานี่ก็เสียว ดูละข้ามอย่างเดียว ภาพก็จะสั่นๆหน่อยนะครับไม้กันสั่นไม่ได้มา เดี๋ยวพาดูยาวๆเลย คลิปนี้
แฟนยุ่งแฟนไปเบียร์แล้วชนะ
ที่เนี่ยเธอหนาวโอ้ยฮอตที่บุญเสาเลย
เย
โอ้้ย
โอ้ยโอ้ย
มันเห็นอย่างรถเพื่อจะมาเราต้นละเว้นมาเมื่อกี้
ไอ้จะคุยว่าจะคุยกันปลาสองข้างนอกไปให้เจ๊
งะ
ก็ไก่ที่เราข้าไก่นอกบ้านก็บ้านเลยเนี่ยแล้วคันนี้มันไก่ก็พี่ไก่
โอ้ใครเลยของแท้ดี
เออพี่ไก่เราว่าทำไมกูแล้วไม่ว่าเราจำเลยเนี่ย แย่จังนะกูเรา
อัน โอ้มันจำโล
เออ อ๋อแล้วก็ควายต้นเออไว้มันเหยียบเลย ก็จำเลยโอ้ยเอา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  เออไหนว่าให้เลยนะ
การเปิดคะนาก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยเลย ก็ไงใจเหรอ
วิ่งนาอยากลมๆหน่อย
ตอนนี้ก็เลือกให้รวมเลย แต่ท่านนี่มันใจก็เลยเหรอจะให้ ถ้าเขาให้มันใจก็ไง ยืนเลย
ก็ไม่
จีเนีย
แท่งเดียวเนื้อเลย
โอ้ยฮิแซงแซงฮิวืนอิงจีทุระโกโอ้ย
พระสิเกต
อ่ากันแน่กันนั่นเลยไงไม่ว่าไม่เลือดเลยดิ ต้องใกล้ก็ใกล้ก็ใกล้จะรู้ว่าอีกบนนี่คือ
ลบเลย เอ้ย ตัดเป็นว่าเด้อเอ้ยแต่ว่า
เออ ไงโย่ทำไป แล้วเราก็ชอบน้องแจ๊สเนี่ยติดกระจับเสียว
ฮะ
เราชอบน้องไป
โอ้แซงเบียร์ขั้นเลยบ่
เออ
เออว่าแอบเดียวกันเลย
ฮิดิ้งแล้วเธอวันไง
ไอ้อยู่เนี่ยเป็นเลยเว้ยตาจะจะจะเป็นเลยอยู่ไหนที่อารมณ์ดิ
ว้า
แล้วที่พัดเลย แล้วกัดหัวเรากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมั้ง
นี่น้องเร็วฮัลโหลที่อ่านที่ขึ้น
เราใช้ไม่กันเราพอรอแล้วมันเนี่ย
ไม่ผักอ้อม
นะผักอ้อม จังแอจีโจนั่นเนี่ยเราผักอ้อม
อืมไม่ก็จะเลย
อีกตาจอ
เรากันโอ้
เฮ้ยมกเจ้าละ
แต่พอคนมุมกันเด้อเราชอบประมุมกันเลยที่
ทางเลยกูจ้า
ทุกรอยที่รวมเนี่ยดิ กูเจ้าในตัวรอยจุดลง ก็มันจะใครกัน
โอ้ ไกจีจอดทะไก
ใครเลย จอดตั้งหน้ามาที่ลุงไว้กันต่อกันเลยพวกให้เกียนลุงไว้ปัวจบ ลุงไว้ที่เรือไว้อยู่เรากัดไง มาที่ลุงไว้เราจบให้ยามันลุงไว้ปัว ของกันได้มันลงไว้กัน
เอียงครับเอียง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  ปล่อยข้าวมัน โอ้ยังไม่ปล่อยครับยังไม่ปล่อยหกล้อ standby รอแล้ว ข้าวหนาๆเลยครับ อ่ะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับขอสวัสดีครับ